月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปของลูกสาวแม่โม่ เราพูดเรื่องความใสใช่ไหมคะ แล้วลูกแม่โม่คนไหนจะมีความใสบ้าง ก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะคะที่เรียกว่าไม่ใสของจริง คนหนึ่งก็จะบอกว่าเขาดูใสๆใช่ไหมคะ แต่คนนี้แหละค่ะที่นัดว่าเขาไม่ใสที่สุดในบรรดาลูกสาวแม่โม่ อย่างคนแรกใช่ไหมคะเซินชิงชิวเจสันคนงามพี่สาวคนโตลูกสาวแม่โม่จากนิยายตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี คือชื่อนิยายก็ยาวๆเนาะ เขียนทีกว่าจะเสร็จนะคะ อย่างที่บอกเลยคืออาชีพของเจสันคือเขาเป็นเจ้ายอดเขานะคะ เป็นอาจารย์มีเงินเดือน มีศิษย์พี่ศิษย์น้องคอยเปย์ตลอด เราก็มักจะพูดถึงความไม่ใสของเจสันใช่ไหม นัดนะมองไม่เห็นเลยนะคะว่าเจ๊แกจะแพรวๆเรื่องอะไรบ้าง เพราะตลอดเวลาที่เจสันเข้ามาอยู่ในนิยายเทพมารอาหารการเนี่ย นอกจากหาวิธีหนีแบบแพรวๆแล้วผัวประสาทแดกของเจ๊ก็ยังต้องตีกับระบบหาเมียให้เด็กบ้าง แต่ความเป็นครูของเจ๊มันก็อยู่ในสายเลือดจริงๆ ซึ่งนัดว่าในโลกเดิมของเซินหยวนนะคะ เขาก็นั่งด่าฉีเทียนต้าเฟยจี คือเติมเงินมานั่งด่าลูกเดียว ตามประสาเกรียนคีย์บอร์ดคุณภาพเขาแหละ คนนี้นะคะถือว่าเป็นลูกสาวแม่โม คนเดียวที่ทำกับข้าว ถือว่าไม่ห่วยแตกที่สุด บะหมี่นัดก็ว่าพอกินได้นะคะ เรื่องฉากเลิฟซีนอะไรแบบนี้เซินหยวนในชาติปัจจุบัน ถือว่ามันปกติอะแก ในสื่อมันมีเยอะนะ มันต้องผ่านหูผ่านตามาบ้างอะจะบอกว่าไม่ใสก็ไม่ใช่ เรียกว่าไม่ใช่คนหมกมุ่นดีกว่า เพราะตอนปิงอายุสิบสี่นะคะ มันก็จะเคลมอาจารย์แล้วใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันเจสันมองนางเป็นศิษย์เป็นคนหล่อเนาะ แถมหาเมียใส่ฮาเลมให้อีนางปิงอีก พูดง่ายๆ อีปิงจะเคลมเกรซฝ่ายเดียว เจนี่มีความคิดบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆ ขนาดว่าตอนเอาปิงมานอนด้วยครั้งแรก คือถ่ายพลังปราณให้เจ ยังไม่คิดอะไร อีนางปิงแข็งเข้าสู้แล้วค่ะ คือแข็งแล้วกลัวเจสันน่ะจับได้ว่า ตัวเองจะเคลมซือจุนก็เลยหนีกลางดึก เจสันเลยงงว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ ร้องแหกปากว่าซือจุนอย่าเข้ามา จนคนอื่นตื่นกันทั้งทางชิหงซาน ทั้งยอดเขานั่นแหละ มามองดูน้องว่า น้องนางเนี่ย อีนางเนี่ยมันเป็นบ้าอะไรแหกปากกลางดึก ปิงเนี่ย น้องก็มีประวัติดีมาตลอดนะคะ ถือเป็นนักเรียนดีเด่น เป็นนักเรียนอยู่หน้าชั้นตลอด แล้วนี่ถือว่าน้องมีประวัติดำมีเรื่องเดียวของน้องเลย ถามว่าน้องอายไหมน้องไม่อายนะคะ น้องบอก เออ ได้นอนกับคนที่ชอบอ่ะ อยู่ใกล้คนที่ชอบอ่ะ ใครจะอดใจไหวอะไรประมาณเนี้ย จนปิงอายุสิบเจ็ดปีนะคะ เจสันมองหน้าน้องแล้วยิ้ม ปิงเลยถามว่าซือจุนมองอะไร เจเลยบอกว่าข้าเลี้ยงเจ้ามา ข้าดูหน้าเจ้าไม่ได้หรือไง นางเลยบอกว่า มองได้สิขอรับ มองแล้วสบายตาหรือไม่ ประมาณนั้นนะคะ ถือว่าเป็นคำพูดที่ทำเด็กใจเต้นเนาะ ก็คือประมาณว่า คือตอนที่นางบีบให้เจสันบีบอะ เออ คือตอนที่น้องนางบีบให้เจสันตายโดยไม่ตั้งใจนะคะ คือประมาณว่าน้องอ่ะไม่ชอบที่เจสันมองคนอื่นยิ้มให้คนอื่น เพราะสมัยแต่ก่อนอ่ะ เจ๊อ่ะยิ้มให้น้องคนเดียว เออ ขี้หึงมาแต่เด็กจริงๆนะ แต่เจสันก็ออยน้องโดยไม่รู้ตัวไงทุกคน คือเหมือนจะใสแต่ทุกอย่างนะคะ ของเจสันเนี่ย ความเป็นครูมีอยู่ในจิตวิญญาณจริงๆ ซึ่งถามเจว่าเจ๊ใส่ไหมนัดว่าไม่ใส่นะ แต่แค่ไม่หมกมุ่นเอง คือวางตัวดีสำหรับความเป็นครูนะนะ แต่เจ๊ก็รักเด็กสงสารเด็กก็เลยฟาดกับเด็กเพื่อกู้โลกเลยเนาะ และการสอนขึ้นครูครั้งแรกของปิงกับเจสันเนี่ย ก็เจสันสอนว่าเอาท่าไหนจะเสี่ยวประมาณนั้น คือตลกตรงที่บอกว่านี่ฉันโดนแกเอาแล้วคนที่เจ็บเป็นฉัน ฉันควรจะร้องไห้สิไม่ใช่แก คือหน่ายมากเอากันไปหลายชั่วโมงจนเจสันเป็นคนสอนนาง เจ๊ยังบอกนางปิงว่าไม่ได้เรื่อง ธรรมดานางต้องร้องไห้ใช่ไหมนางปิงน่ะ นางปิงนอกจากนางไม่ร้องไห้แล้ว นางยังยอมรับอีกด้วยว่าใช่จริงๆด้วย ข้ามันไม่ได้เรื่อง นั่นแหละค่ะ นางก็ไปหาแค้นชุนชางลำนำปิงชิวมาอ่าน มันก็เหมือนนิยาย หนังสือนิยายที่หัวหน้าด้อมวายอย่างหลิวหมิงเยียนเขียน คืออย่างที่บอกนะคะว่านางปิงเป็นเด็กเรียนเก่งเรียนดีมาตลอด นางก็ไปหานิยายหนังสือต้องห้ามพวกนี้มาอ่าน นางก็มาลองกับเจสันสองวันต่อครั้งตามที่ตกลงกันไว้ คือนอกจากนางจะเอาไม่เจ็บแล้ว ยังหาเครื่องทุ่นแรงเพิ่มความเสียวได้อย่างกาสุรา เอามาใช้แทนวัสลิน แกก็เอาหลายท่าไปเลยค่ะนางปิง จับกดบ้าง อุ้มแล้วเดินไปด้วยเอาไปด้วยบ้าง นั่นแหละค่ะ อ่านหนังสือโป๊แล้วภาคปฏิบัติของน้องนางถึงขั้นดีเยี่ยมเลยค่ะถ้าอุ้มและเอาน้องปิงนั้น คือคนที่อุ้มต้องมีแขนที่แข็งแรงมาก อุ้มไปด้วยเอาไปด้วยได้ แบบนี้ลือจะจับกดคว่ำหน้า จนเจ๊ต้องร้องขอชีวิตว่า นี่มันลึกไม่พอหรือไง เจ้าไปจำมาจากไหนเนี่ย นี่แหละค่ะ เจ๊ถึงจะไม่ใสแต่เจ๊ก็มีความเป็นครู มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูสูง แล้วถึงไม่เก่ง ไม่ได้หมกมุ่น แต่ก็สอนผัวขึ้นครูได้เลยนาผัวเจ๊นักเรียนดีเด่นหน้าห้องเลยค่ะ ผัวเด็กประสาทแดกของเจสัน น้องปิง น้องก็เกิดมาเพื่อโดนด่าจริงๆใช่ไหมคะ เพราะลูกชายแม่โม่ไม่ได้มีส่วนบีบให้เมียขิดเหมือนน้องปิงนะ คนที่สองอย่างเว่ยอิงคนใส ใสแบบใสหัวไปไกลๆนะคะ น้องรองจากนิยายปรมาจารย์ลัทธิมาร ถามว่าคนนี้ใสไหมเรียกว่า เขาเป็นคนเสเพลมาตั้งแต่อยู่บ้านบัว เฉาโชว์พอๆกับหน้าตา คือเป็นคุณชายรูปงามที่สุดในสี่อันดับนั่นแหละ จะบอกว่าถึงเขาจะรูปงามรูปหล่อฉลาดอัจฉริยะเสเพล ชื่อเสียงเช้าโฉว่อนบ้านบัวมากูซู พอก็ชวนเนี่ยหวายซังไปโกงข้อสอบจนโดนลงโทษมาแล้ว เนี่ยหวายซังคือตู้หนังสือโป๊เคลื่อนที่ของเว่ยอิง มีเก็บเป็นคอลเลกชันส่วนตัวเลยค่ะ เชี่ยวชาญเรื่องหนังสือโป๊ตัวพ่อแห่งชิงเหอเลยแหละ แต่ก็นั่นแหละ คนอื่นในรุ่นอาจจะมีเมียหมดแล้วนะ ใครมีเมียนะในรุ่นของเนี่ยหวายซังนะคะ อย่างก็คงจะเป็นจินจือเซียนคนเดียวนะคะ ที่มาเรียนแล้วมีเมียนะส่วนหลานจ้าน เนี่ยหวายซัง เว่ยอิงเจียงเฉิงนะคะ พวกนี้ไม่เห็นมีเมียนะ คงจะเป็นเพราะรุ่นยุคสงครามแน่เลย มีแต่จินจือเซียนที่มีเมียคนเดียวแถมขิดไปอีก ก็น่าสงสารสามีศิษย์พี่นะคะ เล่นซีรีส์เรื่องไหนพี่ขิดก่อนตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ ถึงว่าอิงถนัดเรื่องขโมยฝักบัว เสเพลอ้อยสาวไม่เลือก วางยาหมาอะไรเทือกนี้ อ่านนิยายหนังสือโป๊ทุกวัน ก็ตอนเป็นปรมาจารย์อีลิงอยู่ล้วนจ้างกังนะคะ มีข่าวลือว่าเว่ยอิงเอาสาวงามนับพันไปมั่วไม่เลือกทุกวัน คือเจ้าชู้อะไรประมาณนั้น นี่ก็คือคนลือนะคะ แต่ก็นะถึงว่าอิงจะเสเพลขนาดไหนแต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยมีนะ จับมือสาวก็ไม่เคย สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งกว่าหยาดน้ำกลางดง มีฝุ่นจับเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าสะอาดเลยนะพอกินได้นั่นแหละค่ะ คนลุกจูบก็เป็นหลานจ้านตอนอายุ ยี่สิบ ปี คือจับกดบนต้นไม้ในเล่มสามมาทุกคน คือเป็นตำนานเลยนะคะ จับกดจับดูดปากขนาดว่าเว่ยอิงยังเคลิ้มเนี่ย หลานจ้านไม่เน้นพูดเขาเน้นปฏิบัติตามฉบับนิยายหนังสือโป๊ลงอย่าง ที่พี่แกอ่านมาตั้งแต่อายุ สิบห้า แล้วค่ะ ขนาดเว่ยอิงออกมานะคะ ลงมาจากต้นไม้เนี่ย ขาเขายังอ่อนเพลียเลย คนแบบนี้ไม่เก่งจริงนี่หว่า ถ้าจูบหลานจ้านไม่ดีนะคะ เขาคงไม่ละทวยแบบนี้หรอก คนปากแจ๋วคิดว่าตัวเองเจ๋ง กับคนที่ไม่พูดแต่เน้นปฏิบัติแบบหลานจ้าน ถึงเว่ยอิงจะใส่ใส่หัวไปไกลๆแบบนี้ นัดก็ว่าเขาใสอยู่นะคะ อย่างตอนที่เขามีอะไรกันหรือตอนฟาดกันในอ่างน้ำครั้งแรกตอนเล่มสี่ นั่นคือฉากอ่างน้ำในตำนาน นี่ก็คือเว่ยอิงน่ะหยอกหลานจ้าน หลานจ้านถึงจะเมาแต่เมาแบบนี้หลานจ้านก็มีสตินะคะ จับเว่ยอิงมาทุ่ม ฟาดอ่างน้ำแตกคือตรงๆว่าหลานจ้านหน้านิ่ง ไม่แสดงอารมณ์แบบนี้แต่เรื่องบนเตียง พี่แกร้อนแรงผิดจากหน้าตาเลยนะ ว่าต้องติมขนาดไหนได้ พี่แกแรงมาตั้งแต่อายุ สิบห้า แล้ว ตอนนั้นเนี่ยยังมีการจินตนาการว่าได้ฟาดกับเว่ยอิงตอนอายุ สิบห้า ด้วย ไม่ต้องบอกว่าเล่มสามจูบบนต้นไม้ในงอนล้อมล่านั้น พี่แกจะไม่ตั้งใจ แต่ปากเว่ยอิงแซบค่ะบอกว่าข้าเคยจูบมาแล้ว คือปากแจ๋วใส่หลานจ้านว่าตัวเองน่ะจูบช่ำชองมาก ที่ไหนได้ไก่อ่อนขี้คุย จูบอะไรไม่มีหรอก จับมือก็ไม่เคย เล่มสี่ร้อนแรงจนเว่ยอิงยังบอกเลยค่ะว่าทำบ่อยๆหน่อยข้าไม่คิดว่าคนแบบเจ้าเวลาอยู่บนเตียงจะใจร้อนและร้อนแรงแบบนี้ใช่ค่ะชนะชอบมากตอนที่เขาช่วยกันและกันจนเสร็จในเล่มสี่เขินมากชอบ feel นี้มากอะแต่เว่ยอิงเนี่ยคิดว่าหลานจานรับไม่ได้หาว่าตัวเองทำลายศีลหลานจานหลานจานก็คิดว่าเว่ยอิงน่ะเล่นๆเว่ยอิงช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าหลานจานคิดกับเธอไม่ใช่แค่เพื่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าโทษเว่ยอิงก็ไม่ได้หรอกเพราะหลานจานในชาติแรกก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นในชาติสองก็แสดงความห่วงหาก็จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสายตาอะไรเงี้ยแต่คนที่รู้ว่าน้องเขารักเนี่ยคือพี่ซีเฉินพี่ชายคนดีของหลานจ้านชงจนน้องได้เมียไปเลยหรือตอนไปเอาดอริมถนนครั้งแรกเว่ยอิงอมให้หลานจ้านคือคิดนะว่าการจะมีอะไรกันของผู้ชายอย่างเก่งก็แค่ใช้ปากกับใช้ลิ้นแต่ไม่รู้ว่ามีการสอดใส่ด้วยนั่นแหละค่ะเว่ยอิงยังถามนะคะว่าเออเจ้าจะทำอย่างเงี้ยมันถูกต้องแล้วเหรอเจ้าทำถูกแน่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือไม่แน่ใจแสดงว่าก็คือเหมือนไก่อ่อนนะแก นี่แหละเว่ยอิงฉากหน้าคือความเสเพลแต่แท้จริงแล้วคือคนใสๆของลูกสาวแม่โมนะคะส่วนหลานจ้านผัวดีเด่นฉากหน้าคือเซียนสูงส่งปราศจากกิเลสแท้จริงแท้จริงแล้วคือมารจอมราคะทุกวันคือทุกวันหลานจ้านเนี่ยรักษากฎนี้เคร่งยิ่งกว่ากฎตระกูลหลาน สี่พัน ข้อลูกคนรองของแม่โม่นี่แหกมากค่ะแหกตาคู่นี้มาคนที่สามอย่างเซี่ยเหลียนทุกคนคะเข้ามาในรูปแบบคนงามหน้าตาดีแห่งสวรรค์ประทานพรเป็นไทจื่อผู้สูงศักดิ์พอเนี่ยจะหาเมียหาสนมให้ไม่เอาค่ะเขาก็แล่นไปแต่งชุดนักพรตกลับบ้านเฉพาะตอนมีงานงานล่าสุดนี้ต้องแสดงไทจื่อบูชาเทพวันสร้างหยวนณถนนสวนอู่นั่นแหละ เขาก็ได้พบกับผัวเด็กครั้งแรกเด็กก็คิดไม่ซื่อตั้งแต่สิบขวบแล้วพ่อก็คือใจแตกแต่เด็กอะคือพ่อเซี่ยเหลียนเนี่ยเขาจะคัดเลือกสนมให้เซี่ยเหลียนก็ไม่เอานะคะหนีไปอยู่วัดสวมชุดนักพรตบำเพ็ญเพียรแล้วสายที่เขาบำเพ็ญคืองดเหล้าไม่มีเมียไม่มีเพศสัมพันธ์และไม่เล่นพนันคือระหว่างเซี่ยเหลียนมู่ชิงเฟิงซินคนที่บำเพ็ญแนวเดียวกันกับเซี่ยเหลียนคือมู่ชิงนะคะเฟิงซินบำเพ็ญคนละแบบและไม่สิงด้วยประมาณว่าถ้ามีอะไรกันครั้งแรกเนี่ยก็ต้องนับหนึ่งใหม่หรือเปลี่ยนวิธีบำเพ็ญเพียรไปเลยอย่างเผยหมิงนะคะเพราะพี่แกก็กินสาวงามไม่เลือกเหมือนกันนั่นแหละค่ะเปิดมานี่เซี่ยเหลียนเขาก็เป็นเทพบัวอันดับหนึ่งไปเลยค่ะขนาดว่าเขาไม่มีเวทนะยังมีการชกมีหมัดน็อกรุนแรงมากโดยเฉพาะคนที่ด่าผัวเขาอย่างชีหลงอันนี้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีจมธรณีไปเลยหรือเจินเซียนปากเปล่าพวกนี้ดวงซวยเจอเซี่ยเหลียนน็อกเพราะแช่งผัวเขานะคะและคนสุดท้ายที่เจอแจ็คพอตคือไปวูเซียงโดนจับกดในภูเขาออกมาไม่ได้ชั่วกับชั่วกันไปเลยต่อยพื้นทะลุคิดดู ใครจะรู้ว่าเธอน่ะหวานมาก แต่เขาไม่สาวนะคะ อยากให้อ่านมาก เพราะนอกจากนั้นเนี่ยวิชากระบี่ของเสี่ยเหลียนเขาก็เป็นอันดับหนึ่งจริงๆ สวยดุมาก คือแข็งแกร่งมาก แต่คนวาดเขาชอบวาดให้เสี่ยเหลียนสวยอะถ้าผัวมากก็ให้ดูหุ่นหวานหนิงนะคะ คือมีความผัวผัวมากจริงๆ ซึ่งคนนี้เสี่ยเหลียนก็ถือว่าแหกตาชาวบ้านที่สุด เพราะตอนเปิดตัวมาเขามานิมาตคนงามเป็นผู้ใช้วิชากระบี่ ถนัดเรื่องอาวุธ ไม่มีแววจะคิดเรื่องนี้เลยนะคะ จนกระทั่งได้เจอกับฟาฟาผัวเด็กเป็น stalker ตามเธอมาแปดร้อยปี ถ้าเป็นชาวบ้านแบบเรานะคะ โดนตามแบบนี้คงจะหลอนน่าดูแล้ว ก็คงจะให้ตำรวจไปจับแล้ว แต่เสี่ยเหลียนไม่เพียงไม่แจ้งจับนะคะ เขาก็ยังเอาฟาฟาเนี่ยทำผัวอีก หึงเก่งเป็นที่หนึ่งหวงเก่ง number one คือนิสัยชอบแซะชอบจิกกัดเหน็บแนมประมาณว่า ตอนพาไปดำนาใช่ไหมชาวบ้านน่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ถามว่าน้องอ่ะมีผัวยัง ผัวก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านว่าข้าน่ะแต่งงานแล้วภรรยารออยู่บ้าน ในใจเสี่ยเหลียนคงจะคิดนะว่าเอ้าแกมีเมียแล้วเหรอ แล้วแกมาอยู่กับฉันทำไมวะ หึงแล้วจ้า กลับมาฐานที่บ้านนะคะ ไม่พอใจ และบ้านที่พี่เฮอติดเกาะใช่ไหม ก็ยังแซะถามฟาฟาว่าใครกันนะ มีบุญมีวาสนาได้พบกับเจ้า ต้องทำบุญมากี่ภพกี่ชาติ ผัวเขาเลยบอกว่าข้าต่างหากทำบุญมากี่ชาติ ถึงได้มีวาสนาพบเขา อีกอย่างข้ายังไม่แต่งงาน เพราะยังเอาชนะใจเขาไม่ได้ คือแก คือดูดปากผีเพราะคิดว่าฟาฟาน่ะจมน้ำ ลืมเหรอคะว่าผัวเป็นผีไม่ต้องผายปอดคือผีไม่มีลมหายใจนะคะ หรืออีกตอนที่คือคนคิดไม่ซื่อนะคะ คือเสี่ยเหลียนเพราะฟาฟาน่ะเขาซ่อนเก่ง ฉากนอนในโรงนะคะ มีการบอกผัวว่าสั้นหลังอย่าขยับตัวสิ ที่จริงนะคะ ตัวเองแข็งอะค่ะ คนเรามันคิดไม่ซื่อห่วงผู้อะทุกคน นี่ถ้าเป็นชาวบ้านคงไล่ตบผัวไปอะนี่ก็ดีนะคะ เป็นผู้ดีเก่า ด่าไม่ได้ใช้กำลังไม่เป็น เอาแต่แซะ แซะนี่แหละค่ะน่ากลัว ไปแข่งกับหลานจ้านได้เลยไอเรื่องแซะเนี่ยส่วนความไม่ใสนัดยกให้เสี่ยเหลียนเป็นลูกสาวแม่โม่ที่ไม่ใสและหลอกดาวที่สุดในเรื่องของแม่โม่เป็นคนใสๆแต่เรื่องบนเตียงแม่โม่บอกว่าฟาฟาบอกให้เสี่ยเหลียนทำอะไรก็ทำค่ะ ไม่ขัดใจผัวแถมยังสามารถกลืนกระบี่ได้อีก ก็คิดดูฉากอมนะคะ อมได้ลึกขนาดไหน แม่คนใสๆใสเป็นน้ำกรดเชียว หลอกดาวก็เสี่ยเหลียนนี่แหละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และถ้าเกิดใครอยากจะเลี้ยงกาแฟนัทก็สามารถโดเนทตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang ku rasa mencinta.